ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ มาในคลิปแฟชั่นกันอีกแล้วนะคะ เป็นการเปิดกรุเสื้อครอปนะคะ แต่ว่าไม่ได้เปิดแบบว่าทั้งหมดนะ เพราะว่าเสื้อผ้าฟ้าคือเยอะมากทุกคน ฟ้าก็เลยหยิบมา10ตัวนะคะ ที่คิดว่า เพื่อนๆหลายๆคนควรมีติดบ้าน แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบ ควรมีอ่ะเข้าใจไหม ก็เดี๋ยวฟ้าจะมาเปิดในแต่ละแบบอะไรเงี้ย คือแต่ละแบบฟ้าก็อาจจะมีหลายๆสีนะคะ ก็อาจจะแนบรูปหรือว่าวิดีโอไว้ให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มที่แบบแรกนะคะ ก็คือแบบที่ฟ้าใส่เลยเห็นไหมเป็นเสื้อครอปเดี๋ยวฟ้าจะลุกให้ดูนิดนึง ประมาณนี้นะคะเป็นครอปแล้วก็มีเว้าตรงเนี้ยทุกคน คือเสื้อสไตล์เนี้ยควรมีจริงๆ แล้วก็ฟ้ามีหลายสีมาก น่าจะแบบ 5-6 สีได้เลยนะคะ สีที่ฟ้าใส่อยู่จะเป็นสีแบบตุ่นๆ ม่วงๆ นิดนึงนะคะ แล้วก็ยังมีแบบสีแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเสื้อแบบนี้จริงๆมีทุกแบรนด์เลย คือมีอาติภาช็อปเนี่ยก็มีนะคะ คืออันนี้จะถูก จะค่อนข้างถูกเนอะ ฟ้าก็ซื้อจากแบรนด์เนี้ยค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็ H&M ก็มี Pomelo ก็มี หรือว่า Union Mall เองก็มีนะคะ อันนี้ฟ้าก็ไม่ได้ใส่พิกัดไว้ให้นะ คือบางตัวที่แบบ ฟ้ามีชื่อ IG อะไรอย่างเงี้ย ก็จะใส่ไว้ให้ หรือว่าชื่อ Shopee Facebook อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดฟ้าซื้อจากออนไลน์นะคะ ฟ้าจะใส่ไว้ให้อ่ะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันจะมีความเป็นทรงเดียวกัน มันก็จะมีแบบเว้าไม่เว้าอะไรเงี้ย แล้วตัวเนี้ยฟ้าไม่ได้มีแค่ขอบนะ เสื้อแบบเต็มตัวเองอะฟ้าก็มี เพราะว่าทรงเนี้ยใส่แล้วมันจะมีความแบบมีผอมนะ มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรไหปลาร้าตรงเนี้ย แล้วก็ ใส่แล้วมันดูแบบ ดูดีนะคะ แล้วก็ใส่ได้กับทุกกางเกงเลย ไม่ว่าจะกางเกงผ้ากางเกงยีน กางเกงวอร์มอะไรต่างๆนะคะ ได้หมดใส่เล่น TikTok เล่นเซิร์ฟสเก็ตได้หมดนะคะ ต่อมา จะเป็นเสื้อคล้ายๆแบบสายเดี่ยวอะทุกคน เขาเรียกว่าอะไร จะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวฟ้าจะใส่ให้ดูด้วยนะแต่ละตัว มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นทรงครอปแล้วก็ใส่เดี่ยว เป็นเส้นแบบสปาเกตตี้แบบนี้นะคะ ก็คือใส่ ง่ายนะคะ อันนี้ฟ้าก็มีสีขาว สีครีม สีดำ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือใส่ได้กับทุกอย่างเลยจริงๆ แล้วก็ตัวเนี้ยฟ้าชอบใส่ไปกับกางเกงมัดย้อมหรืออะไรเงี้ยตอนไปทะเลนะฟ้าคิดว่าเนี้ยตระกูลเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกันเลยคล้ายๆมากๆ ตัวนี้นะคะจะค่อนข้างสั้นกว่าเมื่อกี้นิดนึง แต่ว่ามันคล้ายๆกันเป็นเส้นสปาเกตตี้แต่ตัวเนี้ยจะผูกแบบ ผูกตรงไหล่ได้นะคะ ตัวแบบนี้ฟ้าก็ชอบเหมือนกัน อันนี้มันก็จะมาผูกเป็นแบบคล้ายๆแบบเล่นลายอะเอามาผูกฝั่งเดียวกัน แล้วก็ใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้จากอาดิพาช็อปนะคะ คือดีมาก น่าจะ หลักร้อยอ่ะ อันนี้คือไอ้ที่ฟ้าบอกว่าใส่เดียว crop นะคะ อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันเนาะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย ก็ชอบใส่มากเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นเสื้อยืด crop นะคะ ซึ่งอันนี้ฟ้าก็มีเยอะอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นเสื้อยืดปกติ แต่ว่าตัดชายเป็น crop อันนี้ฟ้าตัดเองนะคะ แล้วก็เสื้อที่ตัดเองแบบนี้เยอะมาก ทุกคนอันนี้มันจะเป็นของแบรนด์ F&F นะคะ ก็คือซื้อ Tesco Lotus อะตัวละ 89 บาท 99 บาท บางทีก็ 69 บาทอะไรเงี้ย มันดีมากทุกคนค่ะ เวลาใส่แล้วอะมันก็จะแบบ ลอยๆนิดนึง เวลาเสื้อ crop เนี่ยฟ้าจะบอกได้เลยว่าที่ฟ้าชอบใส่เสื้อ crop นะ คือมันจะเห็นเอวนิดนึง แล้วถ้าเกิดเราใส่กับกางเกงเอวสูงอ่ะ มันจะค่อนข้างพอดีกัน แล้วก็จะเห็นแบบเอววับๆแวมๆอ่ะ มันก็จะทำให้เราดูมีเอวแล้วก็ดูผอมนะคะ อย่างเสื้อ crop ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นแขนปกติเป็นแบบเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถตัดเองได้นะคะ แล้วก็ฟ้าชอบอีกร้านหนึ่งก็คือร้านที่จตุจักรนะคะ ตอนแบบโครงการ ประมาณโครงการ ไม่รู้อะ <laughs> ตรงข้ามกับโครงการ6โครงการ5ทุกคนมันก็จะมีแล้วก็แต่งลายแบบขาดๆอะไรเงี้ย คือ DIY เองได้หมดเลยซื้อแบบนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้องไปซื้อแบบตัวละหลายๆบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็แบบน่ารักชอบใส่ไปทะเลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ฮิตแบบสีสีสันๆอยู่เนาะ ต่อมาเป็น crop แบบไหมพรมนะคะทุกคน แบบนี้ก็ควรมีเพราะว่าไปทะเลไปได้ทั้งหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวทุกอย่างนะคะ ก็คือสามารถไปได้แล้วก็จริงๆเสื้อ crop แบบเนี้ยที่มันเป็นไหมพรมอ่ะก็สามารถไปพวกเชียงใหม่อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ อันนี้ฟ้ายกตัวอย่างมาให้1ตัว อันนี้จะเป็นลายแบบซากุระด้วยนะคะ สวยงาม ต่อมาเป็นเสื้อ crop ที่ไม่ได้แบบฟิตไปกับตัวทุกคนถ้าเป็นเสื้อ crop ใส่เดี่ยวที่ฟ้าโชว์ไปเมื่อกี้มันจะแบบแนบไปกับตัวใช่ปะคะแต่อันเนี้ยมันจะไม่ได้แนบไปกับตัวนะคะมันจะเป็นเหมือนผ้าแบบดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ควรมีนะคะเวลาเราใส่คู่กับเซ็ตมันหรือว่า เสื้อกางเกงพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรกางเกงเหมือนผ้า เป็นผ้าทุกคนเอวสูงอะไรเงี้ยก็คือสวยเลิศนะคะตัวเนี้ยคือใส่ไปคาเฟ่คือสวยมากปังๆปุริเย่นะคะก็ควรมี ต่อมาเป็นเสื้อ crop ที่เป็นแบบซาตินนะคะมันจะสวยหรูดูแพงมากอันนี้นะคะฟ้าได้มาจากSHEIN นะคะก็คือเห็นปะว่ามันจะแบบใส่แล้วมันจะดูแพงแล้วก็ดูมีหน้าอกมีแบบ texture ตรงนี้นะคะมี detail ตรงนี้ก็คือสวยงามอันนี้ก็ชอบนะคะ ตัวละไม่กี่บาทด้วยอ่ะสวย ต่อมาเป็นเสื้อ crop ที่ตอนนี้ค่อนข้างนิยมนะคะก็คือจะคล้ายๆเป็นเสื้อ ยืด crop แต่ว่าตัวนี้มันจะมี detail เป็นผูกโบพันๆตัวข้างล่างนะคะตอนนี้ก็คือฮิตนะคะใน TikTok อะไรเงี้ยก็มีเยอะอันนี้ก็คือควรติดไว้เนาะมันก็แบบ ผูกได้หลายแบบหลายสไตล์นะคะอันนี้ก็น่ารักมากๆนะคะเสื้อแต่ละตัวก็คือ <laughs> เหมือนเสื้อหมา ต่อมาเป็นเสื้อ crop ที่เป็นปาดไหล่ก็ควรมีเหมือนกันนะคะอย่างตัวนี้อันนี้ฟ้าได้มาจากใน Shopee นะคะเดี๋ยวฟ้าขึ้นชื่อร้านไว้ให้อีกทีนึงนะอันนี้มันจะเป็นเสื้อแบบปาดไหล่แบบนี้อันนี้ก็ใส่ง่ายทุกคนเห็นปะ มันก็จะแบบคนที่ไม่ได้มั่นใจในต้นแขนของตัวเองนู่นนี่นั่นก็คือสามารถใส่แบบนี้ได้นะคะคือเวลาที่เราใส่เสื้อ crop ที่มันค่อนข้างจะพอดีตัวนะคะมันก็จะทำให้เราดูแบบ ดูตัวเล็กดูผอมดูมีหน้าอกนะอย่างเงี้ยใส่แล้วก็ดูมีหน้าอกแต่ฉันไม่ได้มีหน้าอกเลยเห็นป่ะดูข้างๆก็คือเห็นแต่ว่าพอดูข้างหน้าก็ดูเหมือนแบบดูมีหน้าอกขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือสามารถใส่แบบนี้ได้นะคะดูปังปุริเย่ไปเลย ต่อมาก็จะเป็นเสื้อครอปที่เป็นแขนยาวดูฟรุ้งฟริ้งดูมีความแบบผู้หญิงขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะก็นี่เลยนะคะเป็นแขนแบบเขาชอบเรียกว่าแขนยาย่าใช่ปะแต่มันน่ารักมากเลยนะคะตัวนี้เห็นไหมว่าใส่ออกมาแล้วว่ามันก็ดูแพงดูเป็นสาวแบบคาเฟ่มากๆนะคะหนึ่งกลุ่มนะก็ตัวนี้ก็สามารถใส่ไปได้แบบทุกจังหวัดจริงๆนะคะก็ควรมีนะ ต่อมาเสื้อครอปอีกหนึ่งตัวที่เป็นแบบ ควรมีนะคะก็ตัวสุดท้ายแล้วนะตัวที่10แล้วก็จะเป็นเสื้อครอปที่มีความแบบ มี detail ผ้าที่ดูคล้ายๆทวีตนะคะหรือว่าเป็นแบบเป็นคอปกแบบนี้เอาจริงๆเสื้อแบบนี้ก็สามารถใส่คู่กับ เสื้อครอป ที่แบบเซ็กซี่อาจจะไม่ใช่ตัวนี้เนอะเพราะว่าตัวนี้ถ้าใส่ไปแล้วก็มองไม่ออกเลยแต่ว่าถ้าเป็นใส่เดี่ยวตืดแล้วก็ใส่ลงไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะดูได้อีกลุคนึงอีกแบบนึงนะคะหรือว่าใส่แบบ ทั้งตัวเลยก็ได้อีกลุคนึงเหมือนกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆเสื้อครอปในกรุที่ฟ้ารู้สึกว่า10ตัวนี้ควรมีติดตู้ใส่ง่ายนะคะไม่ว่าจะใส่อยู่บ้านใส่ไปคาเฟ่ไปทะเลไปภูเขาไปน้ำตกสามารถใส่ไปได้หมดเลยนะขอบอกเลยว่า มันควรมีจริงๆแล้วก็แบบ ส่วนใหญ่พวกครอปแบบเนี้ยฟ้าไม่ค่อยขายต่อเลยนะคะเพราะว่ามันแบบมันใส่ได้บ่อยมากๆจริงๆอ่ะไม่ได้มีใครแบบมาสังเกตว่า มันดูมี detail เยอะจนแบบจำได้ว่าตัวนี้เคยใส่แล้วนะอะไรเงี้ยคือ ประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนแบบแนะนำนู่นนี่นั่นกับฟ้านะคะว่าเสื้อครอปแบบนี้ก็สวยนะคะพี่ฟ้าอะไรเงี้ยก็แชร์กันได้นะคะคอมเมนต์มาได้นะก็อยากให้เปิดกลุ่มอะไรอีกเดี๋ยวฟ้าจะมาเปิดให้ดูนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า กางเกงรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย